แล้วเราสิตอบสนองจั่งใดกับหัวหน้างานของเราที่เว้าเสียงดังครับเพื่อนเพื่อน บ่ต้องตอบสนองจั่งใดครับ เขาสั่งงานหยังมาก็เฮ็ดตามที่เขาสั่งล่ะ ในอารมณ์ที่เขาเฮ็ดงานแม่นบ่ครับเพื่อนเพื่อน เขาต้องการงานให้แล้วเร็วเร็ว คนเกาหลีนี่ขึ้นชื่อเรื่องปะลี่ปะลี่อยู่แล้ว เขาสิ ในหน้างานเขาสิเป็น เอ่อ ซกลกซนลนกระวนกระวาย ฟ้าวแล้ว ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวแล้วครับเพื่อนเพื่อน แล้วเราคนไทยนี่บ่ชิน คนที่มาใหม่โดยเฉพาะคนมาใหม่นี่บ่ชินกับความเร็ว บ่ชินกับการทำงานเร็วเร็ว ก็เลย เอ่อ เวลาเกาหลีร้องใส่ เขาบ่ได้ร้องด่าเดะเพื่อน เขาร้องประมาณว่า เอ่อ 야 빨리 해라 เสียงก็สิบ่แม่นจั่งซี้อะ เสียงก็สิ 야 빨리 해라고 <laughs> ประมาณนี้ แล้วบัดทีนี้ คนไทยพอได้ยินเสียงแบบนั้นก็บ่ตอบสนองครับ เพราะว่าบ้านข้อยบ่เคยมีแบบนี้ สิประมาณนี้แม่นบ่ บ่ตอบสนองก็สิเป็นช้าไปเลย บ่มัก บ่มักแล้วครับ คนนิสัยคนไทยจะบ่มักก็จะสิเป็นแบบบ่อยากเว้านำ เป็นตาซัง บักอันนี้คือเป็นตาซังแท้แม่นบ่ครับ แต่ความจริงบ่แม่นนะครับผม หน้างานเขาบ่คิดหยังครับ บ่คิดว่า อ่า เจ้าเป็นจั่งใด คิดแต่ว่าจะเฮ็ดงานให้มันแล้วครับ คนเกาหลี เราแค่ตอบสนองไป ถ้าบ่ได้ภาษาก็คือว่านั่นล่ะครับปัญหา ถ้าได้ภาษาก็บ่ต้องไปคิดหยังหลายครับผม เขาต้องการเอาหน้างานเขาให้มันแล้วเร็วเร็วซื่อซื่อ คำที่เราเว้าแค่ 네 알겠습니다 ตอบสนองเขาไปด้วยเสียงดัง 네 알겠습니다 ประมาณนี้นะครับผม ด้วยความกระตือรือร้นในหน้างานของเรา แล้วก็ถ้าฟังออกฟังรู้เรื่องก็ อ่า ตั้งใจทำงานไปแค่นั้นก็จบครับ เขาเอาแค่หน้างานเขาซื่อซื่อ บ่ต้องไป อ่า แบบบ่มักนะครับผม เพราะว่าเสร็จแค่หน้างานครับ ต้องการเอาหน้างานให้มันแล้ว ฟ้าวแล้วฟ้าวเฮ็ด เขาก็ฟ้าวไปเฮ็ดแนวใหม่ครับ หัวหน้าเขาฟ้าวเฮ็ดแล้ว เขาก็ เขาก็ได้ ได้หน้า งานมันคืบหน้าเร็ว เขาก็ได้หน้า แล้วเขาก็กับลูกน้องเขา เขาก็มา อ่า เขาเรียกอิหยัง ญ้องลูกน้องคือเก่าครับ เอาลูกน้องเขาคือเก่าครับผม ก็สิเป็นทีมหนึ่งทีมเดียวกันคือเก่า เราแค่ถ้าบ่ได้ภาษาก็ต้องเร่งเรียนภาษาครับ เร่งเรียนภาษาแล้วคันบ่ได้ภาษาอีหลีจำเป็นต้องได้เฮ็ดงานกับคนเกาหลีอีหลีนี่ก็ต้อง อ่า บ่เถียงเขา แล้วก็ตั้งใจเฮ็ดงาน ฟ้าวเรียนรู้หน้างาน บ่เถียงนะครับ อย่าไปเถียง เถียงนี่คือความผิดพลาดมากเลย บ่ได้ภาษาแล้วยังไปเถียงเขาอีก อย่าไปหาเฮ็ดนะครับ แล้วก็ตั้งใจ เอ่อ เฮ็ดงานไปครับผม เดี๋ยวก็เฮาถึงเฮาจะบ่ได้ภาษา แต่เฮาจะชินในหน้างานเอง ตั้งใจเฮ็ดงาน เฮาจะมองงาน มองงานทะลุ มองงานสอดเองนะครับผม แล้วบาดนี้แค่ขอแค่อย่างเดียวคือ เงินเดือนออกตรงทุกเดือนส่ำหั้นล่ะ ตั้งใจเฮ็ดงานไปแล้วเฮาก็จะชินในหน้างานครับผม ก็จะเก่งไปเอง